ครับสวัสดีครับ วันนี้มาโยงเจียกเลยนะครับ โยงเจียกให้ต้นไม้ครับ โยงเจียกครับ ในหงายโป๊กครับ นี่แหละไม่เคยทำได้รู้เลยแล้วพี่น้องเออ ผมไม่อยากมันอยากนี่สิจริงแต่ไม่ได้ทำนี่ ไม่กลายลงมาทำมันครับ ไม่ลงมือทำถ้าลงมือทำมันคือคำตอบว่าเราทำได้ไม่ได้ อันนี้ก็ว่าไม่ได้พี่ ลกดูก้นก็ไม่ได้บันโนบันนี้ เราก็ลกดูก้นไปเรียนเลย นี่แหละ ไอ้เนี่ยพี่น้อง ลงลาแล้วครับ โอ้กำหนไปครับ การจำของตนมันจะน้อยว่า ดีกว่าทำแบบอื่นครับ ถ้าปลูกแบบกลางก็ได้ แต่พวกหมัวแปรนี่ แปรยุ่งบันนี้มันขึ้นเพื่อว่า นี่อะไรไม่ได้ตั้มนี่ครับพี่น้อง นี่ปิดแล้วคุณตึง เป็นเกลียวก็เป็นเกลียวขึ้นไป อ่า แม่นี่กิ่งเอกก็โรขึ้นต่อไป พูดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมด ผมแม้กระทั่งว่าวันนี้ ได้งานจริงแล้ว ทำไรไม่ทำได้แล้ว นี่ก็บินแล้วพี่น้อง นี่ปีดบินแล้วดิอ่า มันมีลักมันอยู่กันครับทำไปก็มันจะรู้ไปครับ ปืด หยอดอืม วิ่งมาอยู่นี่อ่า หลายตอนก็ ไม่ค่อยมีเวลา ทำไปเรื่อยๆ ไม่จะมันแก้ไปเรื่อยต้นไม้ก็ แต่มันเดี๋ยวโรงอยู่เออช่วยทำให้กูที่ใช่ไหมครับพี่น้อง บินไป มันจะก้าวล็อกมันเองนี่ครับ แบบนี้กันอีกแบบหนึ่งล่ะครับก็นีบกัน ตายตาย จะตายนะ อืม เดี๋ยวดิ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเรื่อยๆครับ ก็ว่าเรื่อยแบบนี้แหละดิ ก็ลองเลยลาวผมไม่ได้ปลูกตุ่มเลยนะครับร้อย ผมเพิ่งมา ตำลังกาให้ครับ น้ำไม่ได้รดเลย ทีนี้กันขึ้นกลางเลยก็ได้รดแล้วนะครับ เอามาลก ขึ้นไป ยินขึ้นไป อันนี้กิ่งนี้ มันแตกปางไม่แล้วนะครับ มันจะเด็ดหลาเลยครับแต่เดี๋ยว ขอบคุณมาแล้วครับพี่น้อง ใส่แม่งดวงแล้ว ตกปกหมดครับ ทำปัญญามัดครับ ลมตีลงไปไม่มีปัญหา ผมว่าหน้าโปลกนะมันทำไม่อยากกันครับ